สวัสดีครับพี่น้อง FC ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่ให้ความสนใจด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็พามาชมบ้านของประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวด์นี่ถ้าเป็นนักเล่นเครื่องเสียงรุ่นเก่าๆนะครับ อย่างรุ่นผมเนี่ยเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วก็จะได้ยินชื่อนี้และเป็นที่มักคุ้นรู้จักกันนะครับ เขาก็จะมีพวก power amp นะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวด์ในรุ่นของประเภทพวกยี่ห้อมิวสิกหรือไม่ก็ตุลาหรือก็อะไรทำนองนี้นะครับ ของประดิษฐ์เองเนี่ยเขาก็มีผลิตพวกลำโพงพวก power amp นะครับ ซึ่งเขาจะมีชื่อเสียงมากๆตัวหนึ่งนะครับ เป็นที่นิยมกันก็คือ power amp ตัวหน้าทองนะครับ ก็จะมีคนหาสรรหาต้องการอยู่เยอะอยู่นะครับ ตัวหน้าทองค่อนข้างจะดังนะครับของเขาที่มาที่ไปของบริษัทเนี่ยนะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวด์เนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันก็อยู่ที่พิกัดของเขาอยู่ที่บางแคนะครับ บางแคถนนกาญจนาภิเษกนะครับ อันนี้ครับคือตัวหน้าทองนะครับ หน้าทองตัวนี้นะครับ ใหญ่บึกบึนนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ายิ่งอัดยิ่งแน่น ยิ่งนานยิ่งร้อนยิ่งดีนะครับ ในนามของประดิษฐ์เจริญซาวด์เนี่ยนอกจากจะเป็นผู้ผลิตนะครับ แล้วก็ยังเป็นผู้จำหน่ายเครื่องเสียงนะครับ ยี่ห้อรอยัลนะครับ ประดิษฐ์เจริญ คราฟ ออดิโอเซน แอคคอร์ด และก็ฮับนะครับ HUB นะครับนอกจากเขาจะมีจำหน่ายแล้วเขายังเป็นผู้รับงานนะครับ รับงานรับปรึกษาออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงตามหน่วยงานราชการโรงเรียนต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูผลงานเขาได้นะครับ ในเว็บไซต์แล้วก็แฟนเพจของเขาใน Facebook ก็มีนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้ายี่ห้อ TOA นะครับ DBK แล้วก็โปรพัทนะครับนี่คือที่มาของโปรพัทนะครับ เพิ่งมาเจอนะครับ มาจากประดิษฐ์เจริญซาวด์นี่เองนะครับ ก็ หน้าตานะครับ หน้างานนะครับเขาก็มี ให้ชมเยอะแยะ นะครับ ก็ถือว่า ยังโลดแล่นอยู่ในโลกของ ระบบเครื่องเสียงในปัจจุบันนะครับยังไม่ได้หายไปไหนครับ ประดิษฐเจริญซาวด์ก็ยังอยู่นะครับ เมื่อ 30 ปีที่แล้วผมเคยเห็นนะครับเห็นมีป้ายติดตรงแยกศาลาแดงตรงกิโล10ที่สัตหีบนะครับ ไม่ทราบว่า เป็น มันเป็นป้ายประดิษฐเจริญซาวด์นะครับทางเข้าแต่ว่า ก็ ไม่ได้เคยได้สนใจนะครับตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำเครื่องเสียงกลางแจ้งเท่าไหร่ รู้แต่ว่า มันน่าจะมีที่มาที่ไปอยู่นะครับ เนี่ยนะครับทำที่บริษัทเขาก็จะมี นะครับ มีโชว์รูมมีอะไรนะครับ ภูมิฐานมั่นคงนะครับติดป้ายใหญ่นะครับ ที่น่าจะเป็นสาขาบางแคนะครับ ก็ มีตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงที่ ขนาดใหญ่นะครับสำหรับคนชอบของหนักนะซับเบสใหญ่มาก นะครับก็ เป็นที่นิยมเล่นๆกันอยู่ แถวๆภาคกลางนี่นะครับ ตามที่ภาพนะครับ ก็ แบรนด์ประดิษฐเจริญซาวด์นะครับแบรนด์ประดิษฐเจริญซาวด์เขาก็ยังผลิตเป็นที่แปลกๆนะครับเราก็ สรรหาแล้วก็ค้นหามาลงให้พี่น้องเราได้ดูนะครับคนรุ่นใหม่ก็ได้รู้นะครับว่า มันมียี่ห้อนี้นะครับคนรุ่นเก่าก็ยังเป็นที่รำลึกว่าเขายังอยู่ <laughs> เขายังอยู่นะครับ ยังดำเนินธุรกิจด้านเครื่องเสียงอยู่สำหรับผมก็มาพามาเยี่ยมชมนะครับ เราไม่ได้เยี่ยมชมแบบโรงงานเลยนะครับเราสืบค้นเอานะครับเราสืบค้นเอามันจะได้ไม่มีการเตรียมการนะครับเขาจะได้เรามาดูอีกมุมมองหนึ่งมุมมองที่ไม่มีการ present ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม